สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกม รีวิวใจชอบไหมถามใจ EP สามสิบสี่ ขีด อัปเดตครับ High Seas Hero ครับ ก็ High Seas Hero ตอนนี้ อ่า เครื่องยนต์เวลสิบเก้าแล้วครับ ก็ยังไม่มีอะไรใหม่เลยนะ ซึ่งแบบ เออ ตอนนี้ก็ได้อาวุธแล้วก็ได้ ถ้าเป็นส่วนของฮีโร่นะครับ ได้ตัวชมพูมาเกือบจะครบแล้วแหละ แล้วก็ อ่า อาวุธได้ตัวหมอกมาแล้วหนึ่งอันนะครับ คือสุ่มยังไงก็ไม่ได้สีเหลืองเพิ่มเลย ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันยังไม่สมบูรณ์หรือว่ายังไงนะครับ ส่วนวงล้อก็เหมือนเดิมครับ กิจเหมือนเดิมก็จะมีแค่เต้าเหมียวเนี่ยครับ ที่มาในอีเวนต์แรกๆ คิดว่าน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นอีเวนต์วนประจำเดือนอะไรประมาณนี้นะครับ อืม ซึ่งเราก็รับไปแล้วเรียบร้อยครับ ส่วนยอด ส่วนสุดยอดกัปตันเนี่ย มันจะเป็นอีเวนต์แบบรายวันนะครับ ก็เหมือนเดิม quest เดิมวนไปนะครับ ซึ่งเหนียวมาก ก็วันนี้วันอังคารแหละ ซึ่งไม่มีกิจอะไรให้เล่นเลย ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ อืม ก็เราจะมาอัปเดตกันอาทิตย์ละครั้งนะครับ ว่ามีกิจกรรมใหม่หรืออะไรไหมนะ แต่เนี่ยยังไม่มีอะไรใหม่เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เล่นแบบตามมีตามเกิด แล้วคนก็ล้มหายตายจากกันไปเยอะแยะมาก อย่างตอนนี้ก็ ตอนนี้เดี๋ยวนะ สมาชิกเหลือเท่าไหร่วะ เนี่ยเหลือห้าสิบแปดคนนะครับ คนที่ยังออนไลน์อยู่นะ กิลเนี้ยก็คือ จะเรียกว่าไงดีนะ คือกิลเนี้ยใครไม่ออนสองวันน่ะ เขาจะเตะออกจากกิลนะครับ ก็เนี่ย ตอนเนี้ยคนออนไลน์เหลืออยู่เท่านี้นะครับ ส่วนอันดับกิลเดี๋ยวนะ ต้องเข้าตรงไหนวะ นี่ตรงนี้ นี่อันดับนะครับ ส่วนอันดับกิลตอนนี้อยู่ที่สี่นะครับ พลังลบก็ไม่เยอะนะ ส่วนที่หนึ่งนี่คนแค่ไหนวะเนี่ย ที่หนึ่งนี่คนแปดสิบแปดครับ แต่ว่าออนไลน์จริงๆกี่คนก่อน เนี่ยมีไม่ออนสองวันห้าวันด้วยนะเนี่ยเห็นปะเขาไม่ลบอะเนี่ยเจ็ดวัน อืม หกวันก็มี นี่ก็หกวัน นี่เจ็ดวันนี่ห้าวันนี่หกวัน เนี่ยเขาไม่ลบ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะอยากครองอันดับที่หนึ่งก็ได้มั้ง เขาก็เลยไม่ลบคนออกนะครับ เพราะว่าถ้าเอาออกจริงก็เมื่อกี้ก็สิบแล้วอะ อืม พลังก็น่าจะตกนะ ส่วนกิลเนี้ยเมื่อก่อนนะเคยเป็นกิลคนไทยนะ แต่ตอนเนี้ย โอ้ ส่งต่อสองคนแล้วนะ เพราะตอนแรกอะหัวกิลอะเขาเป็นคนไทย ตอนเนี้ย น่าจะเป็นคนที่อื่นไปแล้ว แล้วก็ตอนแรกอะจำได้ว่าสองอาทิตย์ที่แล้วอะหลังจากคนไทยเลิกเล่นนะ เป็นคนอังกฤษนะครับ แล้วก็มาคนเนี้ย อืม แต่ราชาแฮกเกอร์ก็ยังอยู่นะเนี่ย ยังเล่นอยู่ ยังเล่นอยู่ ชวนมากิลคนไทยก็ไม่มานะ อีตาราชาแฮกเกอร์เนี่ย อืม ส่วนนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ อืม ก็ยังอยู่กิลอันดับสี่นะ แต่ว่าคนออนก็นั่นแหละอย่างที่เห็นนะครับ พลังตอนนี้ สิบหกจุดหนึ่ง ล้านครับ ก็เล่นแบบเรื่อยๆเปื่อยๆ วันหนึ่งเข้าสักสองสามรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหมือนกับ เอ่อ อะไรนะ The Last War แหละ Last War เราก็เล่นประมาณนั่นแหละ เข้าประมาณ สามสี่ รอบ อย่างเกมนี้ก็เข้า สอง สาม สี่ รอบ แล้วแต่สะดวกเงี้ยนะครับ ก็เข้ามาทำเรดาร์บ้างอะไรบ้างเนาะ เพราะเรดาร์มันดองได้ อืม ฮะ เราก็เข้ามาทำบ้างนะครับ ก็การเล่นก็ยังเหมือนเดิมอะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนเข้าครบไหมนะ โอ้ ไอ้โจเซฟเล่นเว้ย เดี๋ยวไปแอบดูก่อนว่าโจเซฟมัน on เมื่อไหร่ โจเซฟ อยู่สองหรืออยู่สามวะ โจเซฟ on แปดชั่วโมงที่แล้ว <laughs> พลังยังสี่ล้านอยู่เลย อีโจเซฟ อันนี้นี่ผมลืมเปลี่ยน skill นะครับ จริงๆอ่ะมันจะต้องเปลี่ยน skill ตัวเนี้ย ให้เป็นหมอก ให้ให้เป็นโล่ปกตินะ ถึงจะค่อยมาตีอันนี้ได้นะ อืม เดี๋ยวสิบเอ็ดนาทีค่อยตีใหม่ก็ได้ มีคนเข้ามา อู้ มีคนเข้าแฮะ เข้าเยอะด้วย เนี่ยเราก็ทำเรดาร์ไปเรื่อยๆเปื่อยๆครับ ก็มีอะไรก็เล่นเท่านั้นแหละ ยังไม่มีอะไรใหม่ให้เล่นนะเกมเนี้ย มันแบบ เหงาๆเลยครับ ต้องรับ Energy นะครับกลางวันน่ะ แล้วก็ไปรับอีกทีนึงก็ดึกๆ แต่ถ้าแบบไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยก็รับมาแบบให้มันมาตุนไว้ในตัวก่อนก็ได้นะ โอเค ชนะแล้ว อ๋อ มันติดอยู่อันนึง ยังรักษาเลยไม่ได้นะ อืม อืม มันไม่มีอะไรเลยครับ เหมือนเดิมเลย แล้วตัวสุ่มเนี่ยก็สุ่มได้แดงยากยาก ตอนนี้ยังเตาหลอมเวลยี่สิบสองอยู่เลยครับ ก็หกขีดครับ ขีดละหกล้านสี่นะครับ ส่วนตอนนี้เรื่องเหรียญกิลใช้ทำอะไรเหรอ ผมเริ่มรู้สึกว่าพอเอาเหรียญกิลห้าหมื่นแลกห้าล้านน่ะ มันดันไม่คุ้มแล้วเนาะ ผมก็เลยแลกเป็นอย่างอื่นแทนนะครับ แลกเป็นอย่างอื่นแทนก็เนี่ย เดี๋ยวถ้าปลดล็อกผมจะแลกอันนี้นะ มันเป็นกลไกที่ช่วยเรื่อง อ่า ในแมวอะครับ ที่ที่เปลี่ยนใช้ใช้แมวได้ จะเปลี่ยนในนั้นได้นะครับ นี่ แล้วผมก็ซื้อนี่ ชิปครับ ก็จะมีชิปแหละ แล้วก็ของอื่นๆที่แบบเป็นส่วนเกินน่ะ ไม่ใช่ส่วนเกินสิเขาเรียกอะไรนะ ส่วน quest ที่ต้องใช้อ่ะ เออ ก็จะซื้อเป็นพวกนั้นนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่เนี้ย ประมาณเนี้ย เออ ตอนนี้อีเวนต์อะไรอยู่วะ อ๋อ พิมพ์เขียวกับเทอร์โบ พิมพ์เขียวไหนดูดิ โอเค พอแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะสุ่มอันใหม่ขึ้นมานะครับ ผมจะสุ่มให้มันได้ครบทุกอันนั่นแหละ นี่ได้อันนี้มาใหม่นะครับ เอฟเฟกต์เครื่องดับ เครื่องดักจากอีเทอร์ แล้วก็ปืนช่วยเหลือ และปืนต่อต้านซิล ซิลแวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะต้องใช้คุณสมบัติคู่กันนะนะ ส่วนไอ้พวกอาวุธน่าจะอยู่ในนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย ปืนรางแห่งการช่วยเหลือเนี่ย ก็คืออันนี้แหละ อืม แต่ผมไม่ได้ใช้ไง แล้วก็อะไรนะอีกอันหนึ่ง นี่ไง ปืนจับอีเทอร์ เออ อีเทอร์ใช้ว่ะ แต่ว่าอันนั้นไม่ได้ใช้ เอาใส่แทนก็ได้นะ นะ เนี่ย เครื่องดับจากอีเทอร์ แล้วก็ซิลแวน ซิลแวนไม่มั่นใจนี่ว่าอะไร อันเนี้ย เลเซอร์สีครามกับปืนใหญ่แสง เลเซอร์สีครามกับปืนใหญ่แสงเหรอ อ๋อ นี่ไง ของสีไอ้นี่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งที่มันบวก ตัวอีเทอร์แล้วกัน เอ้ย ไอแวนนี่อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง ซิลแวน ซิลแวนคือตัวนี้นะครับ โอ้ย ยี่สิบเก้าวิ คงเอาใส่หรอก เน้นเรื่องความเร็วนะจ๊ะ แต่พลังโจมตีน่าจะเยอะน่าดูนะครับ โอเค อันไหนวะ สีครามลำไยแสง นี่ เราใช้อันนี้ โอเค อืม ก็มันจะบอกการโจมตีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ skin ที่เราใช้นะครับ อืม เนี่ย อันเนี้ย มันส่งมาตั้งแต่ สิบโมง จนตอนนี้ สิบเอ็ดโมง ยังรับไม่หมดนะ เนี่ยเห็นปะ แปดสิบสี่ทับร้อย เนี่ย ยังรับกันไม่หมดเลย ซึ่งแบบเป็นชั่วโมงละ คือคนเล่นน้อยมากอะ เออ ต้องโดนตบแน่เลยอะ อืม ก็ถ้าใช้ skill หมอกเหมือนกันก็เนี่ยครับ ก็สามวิแรก เออแต่เตือนใจ แพ้จ้ะ ก็ความแตกต่างระหว่างเติมกับไม่เติมก็จะมีเยอะประมาณนี้แหละครับ โอเค ก็วันนี้ขออัปเกรดแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ถ้ามีอะไรใหม่นะครับสำหรับเกม อ่า High Seas Hero นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ